กำหนดให้ AB เป็นจุด 2 จุดบนเส้นตรง y เท่ากับ 2x บวก1นะครับ ถ้า C เป็นจุดลบ2 2 เป็นจุดที่ทำให้ระยะทางจาก C ไป A เนี่ยมีค่าเท่ากับระยะทางจาก C ไป B แล้วเวกเตอร์ CA dot กับเวกเตอร์ CB เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 แล้วสมการของวงกลมที่ลากผ่านจุด ABC เนี่ยตรงกับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ เราจะวาดรูปได้ประมาณนี้นะครับ รูปนี้ก็ตรงตามที่โจทย์ให้มาเลยนะครับ ก็คือพี่กำหนดจุด C เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับ สมมติจุด C อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งระยะทางจาก C ไป A ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับระยะทางจาก C ไป B แล้วเวกเตอร์ CA dot กับเวกเตอร์ CB เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0จำได้ไหมครับทฤษฎีการ dot กัน เวกเตอร์ใดๆก็ตามเนี่ยถ้า dot กันแล้วมีค่าเท่ากับ0นะครับ แสดงว่าเวกเตอร์ตัวนั้นเนี่ยมีมุมเซตาระหว่างกันคือ 90 องศาครับ เพราะสูตรของการ dot กันก็คือ u dot เวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับ fu fv cos เซตาซึ่งจะมีค่าเท่ากับ0ได้เนี่ย cos เซตาต้องเป็น cos 90 องศานะครับงั้นก็แสดงว่าเวกเตอร์ AC กับเวกเตอร์ CB เนี่ยทำมุมตั้งฉากกันนะครับ ก็เขียนไปเลยเนาะ แล้วโจทย์ยังถามต่ออีกว่าจงหาสมการของวงกลมที่ผ่านจุด ABC นะครับ พี่ก็เลยทำการวาดวงกลมนะครับ ที่มีเส้นรอบวงเนี่ยผ่านจุด A จุด B และก็จุด C ทั้ง 3 จุดนะครับ ก็ครบถ้วนตามที่โจทย์บอกนะ แล้วพี่ก็จะได้ว่าเส้นตรง y เท่ากับ 2x บวก1ตรงเนี้ยเป็นเส้นตรงที่ลากผ่านจุด D นะครับ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่เราต้องการหานะ เส้นตรง CD เนี่ยก็จะเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรง AB นะครับ ซึ่งพอมันตั้งฉากกันแล้วเนี่ยก็จะมีทฤษฎีหนึ่งมารองรับนะครับ ก็คือเส้นตรงใดๆก็ตามที่ตั้งฉากกันนะครับ เวลาเอาความชันมาคูณกัน ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1เสมอนะครับ เส้นตรง CD เนี่ยก็จะมีความชันที่มีค่าเท่ากับเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะครับ คูณกับความชันของเส้นตรง AB นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ y เท่ากับ mx บวก 4 m ก็คือ 2 ใช่ไหมครับ ก็เขียนลงมาเลย คูณ 2 ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1นะครับ ซึ่งตรงนี้เดลต้า y กับเดลต้า x คือตรงไหน ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ เอา y ตั้งก่อนนะครับ ก็จะได้ว่า y ลบ2ส่วนเดลต้า x ก็คือ x ตั้งลบกับ x ของจุด x ของพิกัด c ก็คือลบ2นะครับ แล้วคูณด้วย 2 จะมีค่ากับลบ1ก็จะได้ว่า 2y ลบ4ส่วนด้วย x ลบลบเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็นบวก2มีค่าเท่ากับลบ1ก็จะได้ว่า 2y ลบ4มีค่าเท่ากับลบ x ลบ2ทีนี้เนี่ยเราจะได้ว่า y เท่ากับ 2x บวก1นะครับ y อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็แทนไปเลยนะครับ ก็เป็น y เท่ากับ 2x บวก1นะครับ ตรงตามด้านบนลบ4มีค่าเท่ากับลบ x ลบ2นะครับ จากนั้นก็คูณกระจายเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น 4x บวก2ลบด้วย4มีค่าเท่ากับลบ x ลบ2นะครับ ก็จะได้ว่า 4x บวก x ย้ายตัวเลขไปอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นลบ2บวก2 5x มีค่าเท่ากับ0นะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ทีนี้จากด้านบนก็คือ y เท่ากับ 2x บวก1ใช่ไหมครับ ก็เขียนออกมา y เท่ากับ 2x บวก1ฉะนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ0และบวกด้วย1นะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เราก็จะได้พิกัด x y ตรงนี้เนี่ยออกมานะครับ ก็คือ x 0และ y 1นะครับ จากนั้นโจทย์เขาให้หาสมการของ
วงกลมที่ผ่านจุด ABC นะครับ
ก็จากสูตรเลย x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ r ยกกำลังสองตรงนี้ h เรารู้แล้ว k เรารู้แล้ว ก็คือมุมตรงนี้จุดศูนย์กลางก็จะเป็น hk ไปโดยปริยายนะครับ ส่วน r เรายังไม่รู้เนี่ย r หาได้จากไหนนะครับ ก็เรามาดูรูปนะครับ ซึ่งถ้าเราวัดระยะทางของเส้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ r พอดีนะครับ จากนั้นเราจะหา r จากตรงนี้เลยนะครับ ก็คือระยะทางระหว่างพิกัด c ลบ22 กับจุด hk 01 นะครับ ก็จะได้ว่า r มีค่าเท่ากับ root x 2ลบ x 1กำลังสองนะครับ บวก y 2ลบ y 1กำลังสองพี่ขอ c เป็นตัวตั้งนะครับ x 2ก็จะเป็นลบ2ลบ x 1ก็คือ0นะครับยกกำลังสองบวก y 2ก็คือค่าของ c นะครับ เป็น2นะครับ ลบ y 1 y 1ก็คือ1นะครับ ก็ลบ1มีค่าเท่ากับ แล้วยกกำลังสองนะครับ ก็จะได้ r มีค่าเท่ากับลบ2กำลังสองก็จะเป็น4นะครับ บวก1นะครับ r ก็จะมีค่าเท่ากับ root 5นะครับ ฉะนั้นเราก็แทนทั้งหมดที่เราทราบนะครับ ก็ได้ว่า x ลบ h ของเราก็คือ0นะครับ ตรงนี้นะยกกำลังสองบวก y ลบ k k ของเราคือ1นะยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ r ที่เราหามาก็คือ root 5นะ ตรงนี้นะ root 5ยกกำลังสองก็จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2y บวก1มีค่าเท่ากับ5นะครับจัดรูปนะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2y 1ลบ5ก็จะเป็นลบ4นะครับ มีค่าเท่ากับ0ก็จะได้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2y ลบ4มีค่าเท่ากับ0ตอบข้อ1นะครับข้อนี้